ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูนนะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกัน เผอิญวันนี้นะ ผมไม่มีข่าวของ XRP กับ Luna Classic นะครับ แล้วก็พวกเหรียญ AI อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย จัดแจงนะครับที่จะทำเหรียญคือรวมไปเลย นะ แต่ว่าใช้หัวข้อคือเหรียญมีม นะครับ ตัวของชิบะ ถ้าเกิดใครอยากจะตามแค่ข่าวเดียว นะครับ กลุ่มเดียวก็ ฟังได้ก่อน นะครับ ที่ หัวคลิปละกันนะครับ ตัวอื่นๆ อยากรู้เรื่องเพิ่ม อยากเข้าใจเพิ่ม ก็ไม่เป็นปัญหา โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอโปรโมทนะครับสำหรับกระดาน Bitget นะครับ แล้วก็ MEXC นะ Bitget เนี่ย ดอกของ เปเป้เนี่ยประมาณ 10% นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน 2-30 วัน แล้วก็ กระดาน MEXC เนี่ย ไว้สำหรับเก็บเหรียญต้นน้ำนะครับ ผมว่า น่าจะไว้ใจได้มากที่สุดละ นะเพราะว่า ติดท็อป 10 อยู่อันดับ 7 นะ ของ Coin Market Cap นะครับ ในบรรดากระดานต่างๆ เนี่ย คือ MEXC นั่น มีเหรียญน่าจะเยอะที่สุดละนะ ถ้าไป Bitmart กับ Gate.io เนี่ยจะต่ำกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ มาข่าวแรกนั่นก็คือ SHIBA INU นะครับ ETF เขาบอก 10 เหตุผลที่ BlackRock และ Grayscale ควรพิจารณาการเปิดตัว SHIBA INU ETF นะ ก็ ETF ก็คือกองทุนนั่นแหละนะคล้ายๆกับตัวของ Ethereum นะครับ แล้วก็ Bitcoin ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มที่ทำประกาศคือ ADA หรือ ADA XRP แล้วก็ SOL นะ แล้วก็มีตัวเก่งอยู่ก็คือ Doge นะครับ Doge เนี่ยน่าจะ ถูกพิจารณาที่เหมาะที่สุด Litecoin นะครับ Aave อย่างเงี้ยนะ Chainlink หรือ Link นะ ตอนนี้ชิบะก็ติดโผด้วย นะครับ ติดโผเข้าไป ฉะนั้น มันก็เป็นแคมเปญที่ทวิตนะครับ ตอนนี้ก็มีความเข้มข้นเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของ ชิบะ Spot ETF เหมือนกัน นะครับ ชุมชนก็เรียกร้องให้ผู้จัดการ สินทรัพย์เนี่ยพิจารณากองทุน ETF ของชิปเนี่ย เขาบอกมี 10 เหตุผลนะ ว่าทำไม BlackRock และ Grayscale ควรเปิดตัวกองทุน ETF ของชิปใน Post X นะครับ อันนี้มาจาก โพสต์นะมาจาก ในแพลตฟอร์ม X นะครับของชิบะเรียมอัปเดต นะเขาบอกว่า 10 เหตุผลด้วยกัน นะ ที่มีชื่อของ Grayscale Investment และ BlackRock ควรพิจารณา เรื่องของ ETF ของชิบะนะครับในฝั่งของอเมริกา 1. โอกาสทางการตลาดมหาศาลนะครับประการแรกคือบัญชี ของชุมชนได้ตั้งข้อสังเกตว่ามี ผู้ที่มีแนวโน้มจะออกกองทุน ETF ของชิปเนี่ยจะมีโอกาสทางการตลาดมหาศาลในการเปิดตัว ฉะนั้นผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเน้นย้ำถึง SHIBA INU มีชุมชนที่กว้างขวางนะครับแล้วก็ มีผู้ติดตาม นะ ความต้องการของชิป ETF ซึ่งอาจส่งเสริมการนำไปใช้งานจริง นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลแรก เหตุผลประการที่2นะ SHIBA INU ไม่ใช่เป็นเหรียญมีมที่เป็นมีมธรรมดาเป็นมีม altcoin นะครับได้รับการพัฒนามาพอสมควรแล้ว มีระบบนิเวศที่แข็งแกร่ง นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนโดยชิบะเรียม นะเป็น Solution Layer 2นะครับก็มีการเปิดใช้งานตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2023 นะรวมถึงมีเรื่องของเกมก็คือ Shiba Infinity ด้วยนะครับแล้วก็การเงินแบบกระจายอำนาจ ประการที่ 3 คือ Shiba Realm Update นะครับก็อ้างว่าชิปเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูด สำหรับรายย่อยหรือผู้ค้าปลีกที่แข็งแกร่ง โดยโต้แย้งถึงความสามารถในการซื้อ ขายของสกุลเงินดิจิตอลก็ดึงดูดนักลงทุนรายย่อยด้วย ซึ่งอาจเปิดฐานลูกค้าใหม่สำหรับผู้เสนอขายที่มีแนวโน้มนะครับเช่น BlackRock Grayscale หรือกองทุนอื่นๆอย่าง ARK Investment อะไรพวกนี้ มาสู่ประการที่ 4 ชุมชนได้เน้นย้ำถึงปริมาณสภาพคล่องมหาศาลของชิปนะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ควรจะมีการเปิดตัวเรื่องของ ETF นะครับนั่นก็คือเรื่องของ Supply นะครับมันมีพอเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของ การซื้อขายรายวันด้วยก็เยอะนะหลายพันล้านดอลลาร์นะครับก็เหมาะที่จะเป็น ETF แล้วก็มันอยู่อันดับต้นๆเนาะ แล้วก็เป็นเหรียญของฝั่งของอเมริกาด้วยนะครับเกิดในอเมริกาแน่นอนชิปอะ แต่ผมว่าน่าจะยากหน่อยนะ ครับประการที่ 5 คือข้อมูลอันนี้อัปเดตจากชิบะ เรียมอัปเดต แนะนำว่าความสามารถในการรวมโทเค็นกับระบบนิเวศของ SHIBA INU หลายตัว นะครับมันก็มีเรื่องของโบน นะครับก็อาจจะเข้าไปใน ETF หรือไม่ก็ Leash นะครับก็อาจจะเข้าไปด้วย แล้วก็มีที่มาของ ESG ด้วยนะครับให้เหตุผลประการหนึ่ง นะ สำหรับชิปคือ แนวทางของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสอดคล้องกับ ผลประโยชน์ของ ESG นะครับคือการรักษาสิ่งแวดล้อมการกำกับดูแลอะไรพวกนี้ ในพวก environment แล้วต่อมานะครับก็ SHIBA INU เนี่ย มีการ communicate นะครับกับมูลนิธิต่างๆนะครับอย่างคาม่าก็สอดคล้องกับเป้าหมายของ ESG ด้วย นะ แล้วก็เหตุผลที่ 7 นะครับก็นำไปสู่การใช้ใน GameFi นะครับกับการทำพวกเว็บ 3 นะ มันก็ทำให้ตัวของชิปเนี่ยสามารถไปต่อได้ นะ แล้วก็มาดูประการที่ 8 เน้นย้ำถึงความสำเร็จของ ETF ของ Bitcoin และ Ethereum นะครับซึ่งดึงดูดเงินเนี่ยเข้ามาในระบบนิเวศด้วย นะครับ ฉะนั้นชิปเนี่ยเขาก็วาง ในกรอบงานของเขาด้วยนะครับประการที่ 9 คือชุมชนได้ตั้งข้อสังเกตผู้เสนอขาย ETF ของชิปเนี่ยมีแนวโน้มเช่น BlackRock นะครับก็ส่งเสริมด้านชื่อเสียง คนในฐานะ เป็นผู้นำที่มีความคิดก้าวหน้า และยอมรับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ล้ำสมัยนะครับและการเติบโตของชิปในระยะยาวด้วย ประการสุดท้ายคือ ชิปเนี่ย ในฐานะเป็นสินทรัพย์ที่มีศักยภาพการเติบโตที่สูงนะครับในระยะยาว นะมันก็ ทั้งตัวของ supply ทั้ง การเติบโตด้วยก็น่าสนใจนะสำหรับชิป ต่อมาเป็นข่าวที่2นะครับ ถ้า SHIBA INU มีการเผาเพิ่มขึ้นถึง 5,000% ราคาจะไปไหมผมบอกเลยนะไม่ไปนะครับมันต้อง 100,000% นะครับโดยเป้าหมายของชิปเนี่ยคือ 4,700 นะครับที่04ตัว นะแล้วแรงกดดันในการซื้อก็เพิ่มขึ้นด้วย นะครับ ในงาน Crypto Summit นะครับที่จะมีใน White House ตอนวันศุกร์นะครับก็คือทำเนียบขาวแหละนะครับก็จะมีการประชุมสำหรับผู้นำคริปโต หลายคนก็เกรงนะครับว่า ใครจะไปร่วมงานบ้างนะหนึ่งในนั้นคือ Vitalik Buterin เนี่ยอาจจะไม่ไปนะ ในงาน Crypto Summit นะครับแต่ Worldcoin Liberty Finance อ่ะ เขาบอกว่าจะมีการเดิมพันใน ETH ครั้งใหญ่ด้วย นะงานจะมีวันที่ 7 คือวันศุกร์นะครับวันนี้ นะเวลาประมาณ 5 ทุ่ม หรือไม่ก็วันเสาร์ของบ้านเราคือประมาณ ตี 1 ถึง ตี 4นะครับ แล้วก็หัวข้อหลักที่น่าสนใจคือไม่ใช่เพราะ การหารืออาจจะเกิดขึ้นนะแต่เป็นเพราะวิกเทอริบูเทรินผู้ก่อตั้งเนี่ย ร่วม ผู้ก่อตั้งร่วมของ Ethereum และบุคคลหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดในโลกของคริปโตดูเหมือนว่าจะอยู่ในรายชื่อผู้ได้รับเชิญด้วย นะครับไม่ได้อยู่ในชื่อที่รับเชิญนะ ฉะนั้นยังไม่ได้รับการยืนยัน 100% นะครับว่า วิทลิปูทลีนเนี่ยจะไปหรือเปล่านะ แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกนะที่ไม่มีการยืนยันว่าเขาจะเข้าร่วมนะ ฉะนั้น มันก็มีการเดิมพันครั้งใหญ่ของ World Liberty Finance ใน ETH นะ ยิ่งกว่านั้นบริษัทคริปโตเคอเรนซีของโดนัลด์ทรัมป์อย่าง World Liberty Finance ก็ยังมี ETH จำนวนในพอร์ตโฟลิโอเนี่ยมากกว่า 57% นะครับเลยทีเดียว และการจัดสรรอื่นๆได้แก่ WBTC นะ เพราะว่า World Liberty Finance ก็จะมีหลายเหรียญนะ มี USDC นะครับ แล้วก็มีโทเค็น Ethereum ด้วยนะครับ 13% ERC 20นะ เดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มเหรียญเนี่ยที่อยู่ในพอร์ตอีก นะครับ ฉะนั้น ETH หรือ Ethereum สำหรับวันที่ 6 มีนาคมนะครับ ก็มีการประชุม นะวิเคราะห์ทางเทคนิคแนวโน้มระยะสั้นละกันนะครับ เมื่อพิจารณาถึง ETH และดูเหมือนว่า World Liberty Finance กำลังเดิมพันความโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ Ethereum ในการขับเคลื่อน DeFi แล้วก็ NFT ตัวของ Blockchain ด้วย นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่า World Liberty เนี่ย ตอนนี้ เขามีความสนใจเหมือนกันนะ มีกระแสเหมือนกันว่า World Liberty Finance เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่ง ในเหรียญ ที่นะครับ จะทำการ เป็น Reserve อีกหนึ่งเหรียญ นะครับ เป็นไปได้สูง นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไอเหรียญต่อจาก ADA กับ XRP นะครับ ก็ มีอีกหลายเหรียญที่เขาพูดถึงเหมือนกัน นะ ก็ต้องติดตามดู นะว่าออกมาจะเป็นเหรียญไหน แต่ผมว่า World Liberty Finance ไม่น่าจะผ่านนะ น่าจะเป็นพวก Aave นะครับ Aave น่าจะได้ Solana นะครับ ก็กำลังฟื้นตัวเหมือนกัน แต่ก็คิดว่า Solana น่าจะไปต่อได้นะ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่ไปไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวหลัง FOMC Meeting Solana น่าจะขึ้นแรงนะครับ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของวาฬ Solana อยู่ที่ 20 ล้าน ดอลลาร์นะครับ ก็ทำให้เกิดกระตุ้นความคาดเดาว่า Solana จะมีทิศทางที่ดีขึ้น เขาบอกระดับสูงสุดของ Solana เนี่ยอยู่ที่ 300 ดอลลาร์นะครับ ได้หรือเปล่า นะ ถ้า Solana ยังไม่มีการอนุมัติ ETF เร็วเกินไป ผมว่า Solana จะวิ่งถึง 320 ได้นะครับ ประมาณ 300 ได้ แต่ตอนนี้ก็ ต้องดูนะว่า แนวทางของการประชุม FOMC เนี่ย แล้วก็นโยบายเศรษฐกิจออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วรวมถึงวาฬตัวใหญ่ๆเนี่ย เขาจะเล่นคริปโตเนี่ยในแนวทางไหนเนาะ เราก็ต้องดูตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ Pi Network นะครับ ก็จะปลดล็อกโทเค็น 188 ล้านโทเค็นในเดือนมีนาคม นะ ผู้ใช้เขาบอกจะทำให้ผู้ใช้ 1 ล้านคนเข้าถึงได้ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมาก ผู้ใช้มากกว่าปกตินะ เห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า เมื่อเทียบกับเดือนอื่นๆ อย่างไรก็ตามอาจไม่มีแรงกดดันในการขายนะครับ เนื่องจากความต้องการพายก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ผมคิดว่าแรงกดดันการขายก็น่าจะมีนะครับ แต่การจดทะเบียน Binance นี่สิ ก็สำคัญด้วย นะ เพราะว่า ตอนนี้ชุมชนก็โจมตีนะในโซเชียลมีเดียก็คือ ไอตัว Pi Network เนี่ย ยังไม่มีข่าวกับ Binance เลยนะครับ ถึงแม้ว่าชุมชนจะโหวตให้ผ่าน เขารออยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น Binance เนี่ยเขาก็คงรอเรื่องของการปลดล็อกแหละ เพราะ Pi เนี่ยเตรียมจะปลดล็อกสำหรับ ปลดล็อกครั้งใหญ่นะครับ แล้ว Pi เป็นหนึ่งในโครงการคริปโตที่ได้รับการกล่าวขวัญนะมากที่สุด ในไม่กี่ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่เปิดตัวในเดือน ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ Pi ก็พุ่งสูงถึง 100% นะครับ แล้วก็แตะที่ประมาณ 3 ดอลลาร์ นะ ฉะนั้น ผมว่า Pi เนี่ย ตอนนี้ กำลังนะครับจะเข้า Binance เขาหาจังหวะอยู่นะครับ แล้วการปลดล็อกเหรียญออกมาเนี่ย น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พายราคาลง ผมต้องบอกงี้นะ ว่าไม่มีแรงกดดันในการขายแต่พายเนี่ยราคาจะนิ่งขึ้น นะ ฉะนั้น ก่อนจะปลดล็อกเนี่ย เขาต้องพาให้ตัวของพายเนี่ยไปให้ได้ นะครับ คือไปที่ราคาหนึ่งน่าจะสัก5 ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย พอเป็นไปได้นะครับ แล้วก็พายตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ของ Coin Market Cap ด้วย นะ เขาบอกว่าแผนที่จะปลดล็อกโทเค็นเนี่ยประมาณ 188 ล้านโทเค็นให้กับผู้ใช้มากกว่า 1.1 ล้านในเดือนนี้ นะ และการปลดล็อกของโทเค็นจะส่งผลให้ต่อราคาของ Pi Network อย่างแน่นอน เมื่อไม่นานมานี้โปรเจกต์นะครับได้เปิด ตัวในการแจกเหรียญฟรีครั้งใหญ่ นะแล้วก็ทำให้ ตัวนี้ มีความกระตุ้นในความสนใจ ข้อมูลของ Explorer Pi นะครับแสดงเห็นว่าปัจจุบัน บัญชีของ Pi Owner นะครับมากกว่า 11.5 ล้านบัญชี นะแล้วก็บัญชี 7.25 ล้านบัญชี นะครับ ประมาณ 63% ล็อกพายเป็นเวลา 3 ปี และบัญชี 1.6 ล้านบัญชี 14% ล็อกพายเป็นเวลา 1 ปี นะครับ ก็เป็นการรับประกันอย่างหนึ่งว่าพายเขาก็จะมีการคุมอุปทานเหมือนกัน ไม่ให้อุปทานออกมาทีเดียวแสนล้าน เยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็มีการลงคะแนนที่ Binance ด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ list พายและผู้ใช้หลายคน ก็ไม่ได้มองข้ามเรื่อง ของพายด้วยนะครับแล้วก็มีการวิจารณ์รีวิวเกี่ยวกับพายบน Google ด้วยอย่างหนัก การแลกเปลี่ยน นะครับ ความคิดเห็นอะไรพวกนี้ ก็ไม่ได้กล่าวถึงโดยตรงนะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะนำเงินสกุลดิจิตอลไปจดทะเบียนใน Binance นะครับ ก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของปัจจัยต่างๆแหละว่า พายเนี่ย มีคุณสมบัติพอหรือเปล่าที่จะเข้ากระดาน Binance นะ ก็ต้องดูกันนะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานแหละ นะครับ น่าจะ อาทิตย์หน้า ผมเชื่อว่าพายเนี่ยจะต้องเล่นก่อน FOMC แน่เลยนะครับ คือเล่นสวนตลาดแหละ นะครับ ฉะนั้น ช่วงนี้ดูพายไว้หน่อยละกันนะครับ ผมคิดว่า ไปได้จุดๆเลยนะครับ น่าจะไปได้แรงเลย น่าจะก่อน FOMC คืออาทิตย์หน้า 13 14 อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ในช่วงที่ Bitcoin ราคาลงใช่ไหม นะครับ เราก็ ลงจาก ประมาณBitcoin ลงจาก 95,000 ลงมา 82,000 นะครับ ราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้น 8% นะครับ แบบราคาไปเรื่อยๆเลยจริงๆต้องลงเร็วกว่านี้แล้ว นะครับ Bitcoin วันนี้ก็ลงที่ 92,000 นะครับ ก็จีนมีการตอบโต้นะครับ เรื่องของภาษีของทรัมป์ด้วยนะครับ ก็น่าจะมีการขึ้นภาษี นะ ราคา Bitcoin ก็กลับขึ้นมายืนแถว 91,000 92,000 ได้นะครับ ต่อมานะ ก็จะเป็นข่าว สุดท้ายแล้วนะครับของ Arthur Hayes นะครับ หรือ Arthur Hayes Arthur Hayes ได้เขียนบทความชุดที่ 3 ออกมาแล้วนะ และบทความนี้ก็เป็นบทความที่ คาดไว้แล้วนะว่าทุกประการนะ แล้วก็ มีการพูดเชิงเทคนิคตรงไปตรงมาด้วย บทความชุดแรกเนี่ยชื่อ Kiss of Death นะครับ Kiss of Death ก็จะเจาะลึกทางกลยุทธ์ของการเงินของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะ ว่าการกระทำน่ะที่ไม่เหมาะสมกับของธนาคารกลางสหรัฐ และการจัดการหนี้ของประเทศ และผลกระทบทั้งหมดที่มีต่อนักลงทุนคริปโตด้วยนะครับ เพราะว่าเอาเรื่องของคริปโตเนี่ยมาผูกเอาไว้ กับสหรัฐอเมริกา นะครับ แล้วก็เรื่องของหนี้สาธารณะที่จะเกิดขึ้นคือพยายามเล่นคริปโตเนี่ย ผูกติดไว้กับอเมริกามากเกินไป นะครับ เพราะว่า คนที่เป็น Bitcoiner เนี่ยเขาไม่ต้องการให้ Bitcoin เนี่ยถูกควบคุม นะครับแต่ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า Bitcoin ถึงแม้ว่าโจทย์จะตั้งยังไงว่าเป็น Decentralized อย่างนะครับ แต่ Bitcoin สุดท้ายแล้วนะครับมันก็เป็น Centralized นั่นแหละ นะคนเถียงผมอาจจะเถียงแทบตายก็ได้นะแต่ใครถือ Bitcoin เยอะที่สุด ก็จะเป็น คน control เกมได้ทั้งกระดาน นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ จะมี1ล้าน Bitcoin อยู่ที่ ซาโตชิ นะ แต่ก็พยายามที่จะ มีหลายคนที่พยายามที่จะเก็บ1ล้าน BTC นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่ Michael Saylor BlackRock นะครับรวมถึง คนที่เคยจะเก็บนั่นก็คือโดคอน จะเก็บ BTC ประมาณ1ล้าน ต้องบอกประมาณนี้นะครับว่า ยากนะครับที่จะเก็บ นะใครเก็บเยอะ แล้วบริหารสภาพคล่องไม่ได้ก็จะเจ็บตัว ผมบอกประมาณนี้ นะครับ จริงๆอ่ะโจทย์อ่ะมันให้เป็น decentralized อ่ะดีแล้วนะแต่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ตลอดเนี่ย นะครับ แล้วแต่ว่าโจทย์ในช่วงเวลานั้นมันจะพลิกไปทางไหน เขาบอกว่านี่สภาพคล่องและการควบคุมนะเจาะลึกถึงพลวัตระหว่างสกอตต์แบเซนกระทรวงการคลังของเจอโรมพาวเวลจากธนาคารกลางสหรัฐและคู่มือเศรษฐกิจของทรัมป์ นะเขาก็พยายามวิเคราะห์ เขาบอกว่าเกมนี้ของทรัมป์และบทบาทของพาวเวล อาเธอร์พูดนะ เป็น fact ด้วย เขาเตือน ผู้อ่านว่าทรัมป์เป็นคนอสังหาริมทรัพย์คือทำเกี่ยวอสังหาริมทรัพย์เขาสร้างอาณาจักรด้วยหนี้ราคาถูก นะครับและเรียก ร้องความกล้าหาญ นั่นก็คือ วิธีที่เขาบริหารอเมริกาอย่างแท้จริงเขาไม่สนใจที่จะลดการใช้จ่ายจริงๆ ไม่ได้ชอบการรัดเข็มขัดนะครับในทางกลับกันทรัมป์กำลังทุ่มเงิน เพิ่มให้กับการขยายตัวในการขับเคลื่อนหนี้นะครับ ฉะนั้นทรัมป์ไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็น เฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์นะครับ และเขามาเพื่อเป็น FDR หรือ Arthur นะครับเขาก็กล่าว FDR ก็คือพิมพ์เงิน และใช้จ่ายเงินเพื่อฟื้นตัวสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำเท่านั้นเอง ก็คือหาโจทย์อะไรก็ได้ที่ เอา Bitcoin มาช่วย นะครับเพื่อจะทำให้ มีการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบเพิ่มนะครับเพื่อจะแก้เรื่องของหนี้ของอเมริกา อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ แรกๆเนี่ยอาจจะดูดีนะครับแต่หลังๆเนี่ย ถ้าทำอะไรมากเกินไป นะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อสหรัฐอเมริกาก็ได้ นะครับแล้วผมก็เชื่อว่า จะมีคนในสภาคองเกรสเห็นด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะว่าหนี้ของสหรัฐอเมริกามันแก้ไม่ได้แล้วตอนนี้ นะยังไงก็ต้องหาวิธีนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า Bitcoin แก้ไม่ได้ นะครับเอามาเป็นตัว ใช้ในการพิมพ์เงินไม่ได้นะครับมันก็แก้แบบงูกินหาง นะครับสิ่งที่จะแก้ได้คือต้องล้มทั้งกระดานนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น ดิจิตอลดอลลาร์ เขาบอกอาเธอร์นะบอกว่าหากทรัมป์เนี่ยตั้งใจที่จะปล่อยให้ตลาดเนี่ย กำจัดสินเชื่อเสียนะครับเขาจะปล่อยให้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในระดับ ตอน ทศวรรษที่ 1930 นะครับล้างทุกอย่างให้สะอาด เขาจะไม่ทำ แต่การพิมพ์เงินทำให้เกมเนี่ยดำเนินต่อไป นะคือแทนที่เขาจะล้างทุกอย่าง นะครับแต่การล้างทุกอย่างเนี่ยมันมากับ ดิจิตอลดอลลาร์ไง นะครับฉะนั้น การมาของทรัมป์เนี่ยคือการ เพิ่มหรือ push นะ ให้ระบบเศรษฐกิจนะ เร่งรันตัว ให้พังเร็วขึ้นนะครับไอ โควิดเนี่ยเป็นตัวแรกเลยแล้วไบเดนเป็นตัวที่สอง นะครับที่จุดชนวนให้เศรษฐกิจเกิด การพองตัวขึ้นนะครับ เขาบอกว่าคำถามที่สำคัญใครคือการควบคุมการไหลเงินนั้นได้แก่สกอตต์ แบเซนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังและจุนเจริญพาเวล ธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ ประธานธนาคารกลางของสหรัฐแบเซนได้รับ การแต่งตั้งโดยทรัมป์ 2.0 นะครับและเมื่อพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ในอดีตเนี่ยและปัจจุบันของเขา เขาก็เห็นมุมมองโลกที่เหมือนกับ คนที่เป็นจักรพรรดิมากนะครับพาเวลได้รับการแต่งตั้งโดยทรัมป์ 1.0 แต่เขาเป็นคนทรยศนะครับที่ทรยศต่อรัฐบาลเขาเปลี่ยนไปอยู่ฝ่ายของโอบามา และคลินตันอาเธอร์เขากล่าว แล้วอาเธอร์เขากล่าวเสริมอีกนะครับว่าพาเวลได้ทำลายความน่าเชื่อถือเล็กน้อย ที่เขาทิ้งไว้โดยประกาศการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ 0.5 ในเดือนกันยายนปี 2024 นะครับเพราะว่าตอนแรกบอกจะไม่ลด เสร็จแล้วก็ลด ฉะนั้นเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งได้เติบโตเหนือแนวโน้มก็ยังคง มีไฟแห่งเงินเฟ้ออยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ย นะ อาเธอร์ก็ยังชี้ให้เห็นนะครับด้วยว่าพาเวลเนี่ย ติดขัดอยู่นะครับเฟดต่อสู้กับเงินเฟ้อ แต่ก็ไม่สามารถปล่อยให้เศรษฐกิจพังทลายได้ นะเพราะว่ายังไงเขาต้องคุมนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวค่าเงินดอลลาร์มันจะพัง เขาบอกหากชำระหนี้แพงเกินไปพาเวลก็จะถูกบังคับให้ลดอัตราดอกเบี้ย และ เริ่มพิมพ์เงินใหม่ นะครับแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการก็ตาม เพราะว่าเกมทางทำเนี่ยคือต้องการให้ เกิดเงินเฟ้อนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยกันว่าการ ทำเศรษฐกิจของทรัมป์เนี่ยจะสร้างความกดดันให้กับธนาคารกลางของสหรัฐขนาดไหน เขาบอกการปรับตัวโครงสร้างหนี้และเกมระดับโลกนะครับในเรื่องของความ ของเขาเนี่ยของอาร์เธอร์ได้วางตัวเลขไว้สหรัฐเนี่ยกำลังจมอยู่ในหนี้สิน หากไม่มีการเปลี่ยนแปลง การจ่ายดอกเบี้ยจะกินทุกสิ่งทุกอย่าง กระทรวงการคลังจำเป็นต้องขยายระยะเวลาในการชำระคืนเงินกู้และลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าการชำระหนี้นั้นเป็นเพียง พูดแบบลอยๆแล้วเป็นเรื่องของการชะลอปัญหานะครับทำให้ ทุกอย่างมีราคาถูกลง นั่นคือเบเซนนะครับต้องการ พูดในบทความนี้นะว่าจำเป็นแต่ต้องสหรัฐจำเป็นต้องมีโครงสร้างหนี้ใหม่ นะครับ ฉะนั้นปัญหาคืออะไร คือการปรับโครงสร้างหนี้ ในระดับโลก เป็นฝันร้ายของสหรัฐเป็นหนี้จีนญี่ปุ่นและยุโรปนะครับพวกเขาทั้งหลายมีวาระของตัวเอง ฉะนั้นกระบวนการนี้ จะ เกิดขึ้น ช้าๆและเจ็บปวดนะครับ เขาก็กล่าวไว้ประมาณนั้นฉะนั้น ในช่วงนี้นะ ก็ เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็จะถดถอยแน่นอนนะครับ ฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะครับเพราะว่า มันก็จะทำให้เงินดอลลาร์นั่นแหละเสื่อมลง นะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าสหรัฐก็ต้องลด เพราะว่า ตอนนี้ ไม้เขามีอย่างเดียวคือหุ้น กับคริปโตแล้วก็ทอง นะครับ ก็แค่นี้เองเนาะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าแผนของทรัมป์เนี่ย จะ เร่ง ปฏิกิริยาของ recession เนี่ย สภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้เร็วขนาดไหน แล้วจะมีตัวแปรอื่นๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องไปดูนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่ม SHIBA INU แล้วเราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ